ก็สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuPerGak Channel นะครับผมวันนี้ เราก็จะเดินทางไปที่บ้านโคกนะครับผมระยะทางนี่ก็ ประมาณสัก 40 กว่ากิโลได้นะผมเป็น 40-50 โลเลยนะ แล้วเราก็เดินทางไปมีเหตุผลที่ว่ามีน้องมาเที่ยวที่บ้านนะครับผมกลับมาบ้านแล้วก็ลืมกุญแจรถไว้ที่บ้านนะครับผมโอ้โห เราก็เลยต้องเดินทางไปนะครับผม ตอนนี้ก็สองข้างทางนี้มืดไปหมดเลยนะครับผม มีไฟแค่เป็นหย่อมๆนะครับผม ดูสิมืดตื้อๆเลยนะข้างหน้า เดี๋ยวเราก็ต้องรีบเดินทางไปนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็โหเดินทางคนเดียวค่อนข้างเหงาเลยนะครับผม ก็ทุกคนก็อยู่คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับผม ดูนะผมข้างหน้านี่มืดตื้อเลยนะมีแต่ไฟรถที่ส่องทาง ส่องย้อนสอนกลับมานะ อันนี้เราก็จะไปเรื่อยๆชิวๆนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายมาก โอเคผมเดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกดีกว่าเพราะข้างในมันค่อนข้างมืดนะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาถึงด้านนอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องยูเทิร์นวิ่งกลับไปทางโน้นนะ บางโคนี่ก็วิ่งไปทาง ทับรานขึ้นไป วังน้ำเขียวอะไรพวกนี้นะครับผมถนน304ไฟรถลูกพี่นี่ก็แสบตามากเลยนะครับผม บรรยากาศข้างนอกก็ค่อนข้างดีนะครับผมตอนนี้เราก็กลัวอย่างเดียวนะกลัวแค่ฝนมันจะตกหรือเปล่าตกท่ำหัว บรรยากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับผมวันนี้ นานๆได้ออกมาขี่รถสุดบรรยากาศด้านนอกนะครับผม เพราะว่าบ้านเราก็ค่อนข้างไกลถ้าเดินขี่ออกมานี่ก็ไม่มีอะไรทำนะส่วนมากก็รอแต่เพื่อนนัดกันนะเพื่อนก็ไม่นัดเลยช่วงนี้เวลาเขานัดเราก็เสือกไม่ว่าง ตรงนี้ช่องของผมก็ไม่มีคลิปอะไรลงเลยนะ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะเพราะว่าทริปก็ไม่ได้ไปปลานี่ก็ไปตกแล้วปลาไม่กินนะ <laughs> โอ้ชีวิตช่างน่าเศร้า โอ้โหทางสุดยอดสุดยอดโอ้โห มีหลุมนะครับผม เราต้องชิดขวาไว้นะครับผม เพราะช่วงซ้ายนี่หลุมเยอะนะแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะแถวนี้ เวลาใครวิ่งถนนเส้นต่างจังหวัดหรืออะไรนะผมก็อย่าขี่เร็วมากนะเพราะว่ามันอันตรายนะ อันตรายตรงพวกหลุมนั่นแหละบางทีมันก็เป็นหลุมน้องใหม่นะขนาดผมวิ่งทุกวันนะบางทีบางสถานที่ยังมีหลุมใหม่ๆเกิดขึ้นมายังตกได้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:08 แล้วนะครับผมตอนที่เราเดินทางออกมาก็ 6:50 นะออกจากบ้าน ตอนนี้ก็เดินทางมาได้เกือบ20 นาทีแล้วโอ้โห มีถุงร่วงนะผมดีเราเปลี่ยนเลนก่อนนะ ถุงร่วงนี่มันจะชอบเข้ามาอยู่ใต้คอท่อเรานะครับผมแล้วมันก็จะเป็นคราบ ตอนนี้เราก็ใช้ความเร็วอยู่ที่116นะครับผมมาตรฐานก็120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถือว่าไม่ไวเลยนะ ก็ต้องทางค่อนข้างโล่งแล้วก็ เราเดินทางไกลด้วยนะครับผมเราจะช้ามากไม่ได้นะ โอ้ หลุม เอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเรานี่เก่งมือไว้รอเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องไปแวะกดตังค์มาแล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเลยดีกว่านะครับผมขากลับเราจะได้ไม่ต้องแวะอีกทีนึง โอ้โห คนเยอะมากนะครับผม แล้วเราก็ต้องแวะกดตังค์ก่อนนะ
A few minutes later.
นี่นะครับผม อะไรนะเวียงจันทร์เวียงจันทร์ไปทางนี้ด้วยดาหนังย่างกุ้งโอ้โห มีป้ายนะครับผมเหมือนอยู่ใกล้ๆ500 โลขึ้นเลย ไฟเขียวพอดีด้วยจะไปทันหรือเปล่าครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงที่แยกสามทหารกบินบุรีแล้วนะครับผมเราก็เดินทางมุ่งหน้าต่อไปที่บ้านโคกนะครับผม ตลาดคนเยอะมากเลยนะครับผม แถวนี้นี่ช่างเจริญกว่าบ้านเราซะเหลือเกินนะโอ้โหเดินทางมาได้ประมาณสัก30 กว่ากิโลนะครับผมเราก็ได้มาเจอเหมือนอยู่ในเมืองเลยทีนี้ ยอดบรรยากาศเย็นจริงๆนะครับผมเพราะว่าแถวนี้ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นตรงไปเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นเหมือนทางขึ้นเขาแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผม ขี่รถอย่างนี้ไปกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับผมบอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้แบบสบายใจเลยนะครับผม Oh my god เราขี่รถนี้เราก็จะใส่เกียร์6เกียร์7อย่างเดียวเลยครับผมเกียร์7เกียร์8รถมีแค่6เกียร์ ใส่แล้วก็ใส่อีกอยู่นั่นแหละ อันนี้เราไม่ได้ขี่มาเส้นนี้นานมากนะครับผมเราไม่รู้ว่าหลุมจะตรงไหนมั่งนะ แต่ทางค่อนข้างเป็นคลื่นนะครับผม เราเจอเวฟพันไม้แล้วครับผม อ๋อ ไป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 เราไปด้วยกันจะได้ไม่เหงาไป ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงบ้านโคกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ เดินทางมาได้ จะ40 นาทีแล้วครับผมตั้งแต่ออกจากบ้านผมแต่แวะอยู่ปั๊มนานไปหน่อยนะครับ <laughs> ระยะทางก็ประมาณสัก20 กว่ากิโลนะครับผมจาก ที่เราเติมน้ำมันเดินทางมาตรงนี้ แถวนี้ผมแต่ก่อนก็เคยทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ ก่อนที่จะย้ายไปทำอยู่ฝั่งนู้นแทนนะครับผม ก็ที่มาทำงานตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาทำงานอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ปราจีนนะครับผมตอนแรกผมก็ ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เคยพูดไปแล้วนะครับผม โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ว่าจะรออีกนานไหมนะ เหมือนจะเพิ่งแดงไปด้วยนะทางจะรออีกพักใหญ่เลยล่ะ อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะวันนี้ หนาวเว้ยโอ้ยบ้าเปล่าเนี่ยโคตรหนาวครับผม ขนาดยังไม่เข้าหน้าหนาวดีนะ ตอนนี้เราก็จะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรายูเทิร์นไปนี่ก็อีกแค่หน่อยเดียวนะ วิ่งจาก สี่แยกเมื่อกี้มาเป็นสี่แยกบ้านโคกนะผมก็นิดเดียวนะไม่เยอะ เอาแล้วครับผมเอาแล้วดูโอ้ โอ้ เย้เบ้เบ้าเบ้าเจริญนะครับผมเจริญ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  นี่นะผมน้าผมก็อยู่หมู่บ้านแถวๆนี้นะบอกไม่บอกเลยว่ะ <laughs> นี่ครับผมเราเข้าซอยไปหน่อยนึงนะก็จะมีหมู่บ้านอยู่ซ้ายมือ อันนี้เราก็เดินทางมาทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมขอไล่กันติ๊กติ๊กติ๊ก30 50ประมาณ55กิโลนะผมในการเดินทางก็50นาทีได้นะจริงๆไม่น่าถึงหรอกผมแวะปั๊มค่อนข้างนานนะผมคิดว่า โอ้โหไฟแลบนะครับผม ออกอย่างนี้นี่ ขอบอกตรงว่าถ้าโดนนี่ถึงกับไหม้เลยนะ โอเคครับผมแล้วเราเจอกันตอนกลับนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:34 น.นะครับผม โอเคแล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จอดเบียดกันแน่นมากเลยครับตรงนั้น